สุขสันต์วันครบรอบ ห้า ปี TaoKacha Day นะครับผมก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันมานะฮะ ก็ ห้า ปีแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับผมก็ ห้า ปีครับไม่เคยไปร่วมงานสักปีเลยนะครับผมก็เดี๋ยวส่งคลิปไปให้นะฮะปีนี้ ปีนี้ก็ไม่ได้ไปเหมือนเดิม <laughs> นะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับผมก็ อ่าอยู่ด้วยกันต่อตลอดไปนะครับผมสุขสันต์วันเกิดเอ้ยไม่ใช่สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันครบรอบ ห้า ปี นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือน ศูนย์สาม ครับผม
ขอบคุณแฟนๆนะครับ ครบรอบ TaoKacha Day ห้าปีนะฮะขอบคุณที่ ยังติดตามผลงานของตัวคชาเองแล้วก็ตัวเจ้าเต๋าด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านมาแล้วห้าปีก็ ยังอยู่ ยังให้กำลังใจกัน นะฮะก็หวังว่าจะให้กำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะ เรียกว่าเรียนหรือทำงานอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน